วันนี้เหนื่อยไหม
รีบกินรีบไปนะคะ
ครับครับพี่อะไรครับ มีอะไรขายบ้างอะครับ
มีทุกอย่างค่ะจะสั่งอะไรก็รีบสั่ง
เอาหัวใจแม่ค้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
งั้นเป็นเส้นเล็กต้มยำแล้วกัน
ค่ะ
วันนี้เหนื่อยไหม
รีบกินรีบไปนะคะ
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ครับ
จอยทำไมทำแบบนี้ จอยแล้วทำไมไปทำกับลูกค้าเขาแบบนั้นนะเขาก็ลูกค้าเรานะ
ก็ไม่ชอบอ่ะ โจเล่งจะมาจีบอีกน่ารำคาญ
จน เออตัวเองรวยตายแหละพันล้านนะเนาะ
ดูหาผัวรวยให้ดู
จะรอดูวันนั้นค่ะ
เอาตำปูปลาร้าครับใส่ปลาร้าเยอะๆนะครับ จะซื้อไปฝากสาวเอาแบบแซ่บๆนัวๆจัดไปเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีจ้าจอย
อุ้ย
โอ๊ย
พี่ซื้อส้มตำปูปลาร้ามาฝากจ้ะ
หูขอบคุณนะพี่ ไม่กินเนาะ
ไม่เอาอ่ะหน้าอย่างเราไม่กินส้มตำปูปลาร้าหรอกแกเหม็นมากเลยอ่ะ
เอา จอยไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบเงินเดือนพี่เท่าไหร่เนี่ย เก็บเงินไว้ซื้อกินเองเถอะ
เอางั้นหนูเองกินเองก็ได้พี่
จอย อีฟเรียกพี่มามีอะไรเปล่า
อ๋อพี่ลืมกุญแจไว้อะตอนนั้นอะตอนที่กินก๋วยเตี๋ยวอะ
ขอบใจมากนะ
พี่จริงๆจอยอะมันไม่ใช่มันไม่ชอบพี่หรอกนะ มันแค่ปากแข็งอะ
อืม
มันก็มีเขินๆอายๆอยู่บ้าง ไว้เดี๋ยวหนูจะช่วยนะ
ขอบคุณนะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปขายของก่อนละ
เนี่ยเนาะคนมันจะโชคดีมันก็โชคดีอย่างเงี้ยแหละ
ได้แล้ว
นั่นน่ะสิเราซื้อทุกงวดยังไม่เคยจะได้สักบาท
เออ ใช่โชคดีมาก
อะไรอะพี่
โหไม่ได้ยินเลยเหรออยู่ใกล้ๆนี่เองนะเนี่ย
อะไรใกล้ๆอะไร
ก็ไอเด็กล้างรถ ร้านล้างรถหลังเนี่ยเออถูกหวย
เนี่ยตรงเนี้ย
ได้มาเท่าไหร่
คนไหนอะพี่
เท่าไหร่กี่ล้านไม่รู้16 ล้านมั้ง
โอ
อืม้
เยอะนะเนี่ย
รวยไปแล้วน่ะ
เขาชื่ออะไรเหรอ
โอ้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่ ล้างอยู่ตรงร้าน
อืม
จริงเหรอ
แล้วเป็นเด็กล้างรถโอ้อย่างนี้ตั้งตัวสบายเลยเนาะ
จริง
<laughs> เนาะ
ไปเถอะไปเถอะเอาซุปกระดูกด้วยนะ
ได้ได้ได้ เด็กล้างรถ
ร้านของกูเอง
หมดเลย ปวดแข้งปวดขาไปหมดแล้วเมื่อไหร่จะเทสเสร็จสักทีเนี่ย
ไม่ต้องบ่นได้ไหม อ้าวพี่
พี่มีของจะให้อ่ะ
พี่คือคนที่ถูกหวยเหรออีจะได้นะขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่ให้อีฟครับ
ให้หนูเหรอ
พี่ทำนี้กับจอยได้ไงอ่ะพี่จีบจอยอยู่นะ
โห กำไร หนูรับไว้ไม่ได้หรอกพี่
รับไว้เถอะอีฟพี่เต็มใจให้
แต่
แต่ว่าจอยอ่ะ เขาเคยแนะนำพี่ไว้ว่า ให้พี่เก็บเงินไว้กินข้าวเอง พี่ก็เลยทำตามแนะนำของเขาอ่ะแค่นั้นเอง
ก็แค่พนักงานล้างรถถูกหวยเลยวะ
อ้าวจอย
อีฟรับมันไว้เถอะนะ ถึงแม้ว่าเงินพี่อ่ะจะไม่มีค่าสำหรับจอย แต่มันมีค่าสำหรับอีฟมากนะ อีฟคู่ควรที่จะได้รับมันอ่ะ
ขอบคุณนะพี่
งั้น เย็นนี้เราไปดูหนังกันไหม
ได้ดิ หนูอยากดูหนังพอดีเลย
งั้นเดี๋ยวพี่มารับนะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปขายก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ พี่ตั้งใจทำงานนะ
คนที่ศีลและนิสัยเสมอกัน จะแบ่งปันทุกสิ่งอย่างเพื่อช่วยเหลือ แต่หากใครหวังรู้จักไม่จุนเจือ จะไม่เหลือแม้แต่คนข้างกาย